ยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดคอนเสิร์ต ไมค์ทองคำสัญจร เอาใจแฟนเพลงทั่วประเทศ บุกไปสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงกันมาแล้วถึง สาม จังหวัด ล่าสุดกับคอนเสิร์ต ไมค์ทองคำสัญจร สำหรับ แปด ศิลปิน ยุ้งข้าวเรคคอร์ด นำทีมโดย จอยรวมมิตร ใบเฟิร์นสุธิยา หลี่ถังชลที เออภิรักษ์ ตูหลูชัชริน นัทมาริสา นายคมสัน และพันจักรพันธ์ งานนี้นอกจากชาวชลบุรีจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าศิลปินไมค์ทองคำแล้ว ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ณ ลานกิจกรรม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับแฟนเพลงท่านใดที่ไม่ได้ไปดู ไทยไทยนิวส์วันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจมาฝากกันค่ะ
อายหูว่าต้องสู้กับใครต่อใคร แย่งแชมป์หัวใจ ของคนที่ใช่อย่างเธอ มีหลายด้าน มีหลายคนที่อายต้องเจอ แต่ใจก็สู้เสมอ เพราะเธอคือหัวใจ ใช้ ให้คนใช้เท่านั้นครอบครอง ต้นทุนเป็นรอง ยิ่งมองก็ยิ่งห่างไกล
ฝากแฟนคลับของศิลปินไมค์ทองคำทั้งแปดนะคะ แล้วก็เอ่อเวลามีคอนเสิร์ตใกล้ที่ไหนนะคะ ก็ไปให้กำลังใจศิลปินกันได้นะคะ
มาเป็นกำลังใจน้องนัทมาริสาค่ะ ฝากถึงน้องนัทนะคะ พวกพี่เนี่ยจะตามน้องทุกที่ที่น้องไปที่พี่ไปได้ก็จะไปเป็นกำลังใจตลอดไปค่ะ เรารักมาริสา เย้
พร้อมเปิดตัวศิลปินทั้ง แปด ด้วยเพลง หัวใจไมค์ทองคำ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงดังกระหึ่ม จากนั้นทุกคนก็ปล่อยให้เอ อยู่สร้างความคึกคักด้วยเพลง ไอ้อ้วนอกหัก แฟนๆต่างพากันลุกขึ้นเต้นอย่างสนุกสนาน
ไม่มีใครรักไม่มีใครมาสนใจ ขนาดแฟนเราก็ยังมาทิ้งเราไป ดูดูมันทำกันได้ ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้
ไฮไลท์ในงานนี้ถือว่าพิเศษกว่าทุกๆที่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าหนุ่มพันธุ์จักรพันธ์ได้นำซิงเกิลใหม่ล่าสุด สถานีระกำ และร้องเป็นที่แรกมาฝากทางแฟนเพลงชลบุรี
อยุธยา บ้านมาภาชี ท่าเรือลพบุรีหรือตาคลีนครสวรรค์ ชุมแสงบางมูลนาคหรือพิจิตรไทยผิดทั้งนั้น สถานีไหนกันนั้นไม่ยอมต่อกัน หรือเธอเป็นใบ
สนุกสนานกันหลังจากนั้นก็ได้เวลาของพี่ใหญ่จอยรวมมิตรออกมาโชว์ลูกคอออดอ้อนแม่ยกบ้างกับเพลงพระแอบ
ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง หลงรักกันเนื้อทองแอบมองนานนาน ถึงเธอไม่รักพี่สักเท่าไร สักนี้พี่ไม่เคยว่า สักการดาฝ่าย
สาวสวยหนึ่งเดียวของเราออกมาโยกย้ายใส่เอวกันในเพลงชมฉันได้นะ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงดังกระหึ่มไม่น้อยหน้ากว่าศิลปินคนอื่นๆเลยทีเดียว
ฉันได้นะ ฉันไม่เคยรักถ้อยคำเธอบอกและคำมันตอบใจฉัน เห็นฉันยิ้มสู้รู้ไหมว่าใจเหมือนกันไม่เศร้าฉันไม่เคยหวั่นเธอนั้นฉันแทบขาดใจ
นอกจากแปดศิลปินแล้ว คอนเสิร์ตนี้ยังพร้อมด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ อย่างวง สามบาทห้าสิบ ก็นำความสนุกสนานความฮาบนเวทีแบบจัดเต็ม
สาวๆนางงอนถามว่า
สวัสดีครับ ผมตุลูชัชลินครับ
หนูนัทมาริสาค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่นัท
วันนี้นะคะเป็นคอนเสิร์ตไมค์ทองคำสัญจรนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด
ชลบุรีครับพี่น้องครับ มาจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบรรยากาศ
วันนี้เรา โอ้โห ต้องบอกว่าคลึกครื้นมากนะ
คือคืน
<laughs> คลึกครื้นมากนะครับรู้สึกอบอุ่นมากเพราะว่าเห็นแฟนเพลงมาเยอะเยอะมาก ถือว่าจะว่า เยอะกว่าสองที่ที่เราไปมาด้วยทำลายสถิติไหม น่าจะทำลายสถิตินะครับ ที่ชลบุรีแฟนคลับเยอะมากรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากครับ
ลูกคอออดอ้อนแม่ยกบ้างกับเพลงพระแอบ
ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง หลงรักกันเนื้อทองแอบมองนานนาน
สาวสวยหนึ่งเดียวของเราออกมาโยกย้ายส่ายเอวกันในเพลง ชมฉันได้นะ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงดังกระหึ่มไม่น้อยหน้ากว่าศิลปินคนอื่นๆเลยทีเดียว
ฉันได้นะ ฉันไม่เคย ถ้อยคำเธอบอกและคำมันตอบใจฉัน เห็นฉันยิ้มสู้รู้ไหมว่าใจเหมือนกันเลยใจฉันไม่เคยหวั่น
มาสำหรับแฟนเพลงท่านใดที่ไม่ได้ไปดูไทยไทยนิวส์วันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจมาฝากกันค่ะ
อายหูว่าต้องสู้กับใครต่อใคร แย่งแชมป์หัวใจ ของคนที่ใช่อย่างเธอ มีหลายด้านมีหลายคนที่อายต้องเจอแต่ใจก็สู้เสมอ เพราะเธอคือหัวใจ ใช้ ให้คนใช้เท่านั้นครอบครอง ต้นทุนเป็นรอง ยิ่งมองก็ยิ่งห่างไกล
ฝากแฟนคลับของศิลปินไมค์ทองคำทั้งแปดนะคะ แล้วก็เอ่อเวลามีคอนเสิร์ตใกล้ที่ไหนนะคะ ก็ไปให้กำลังใจศิลปินกันได้นะคะ
มาเป็นกำลังใจน้องนัทมาริสาค่ะ ฝากถึงน้องนัทนะคะ พวกพี่เนี่ยจะตามน้องทุกที่ที่น้องไปที่พี่ไปได้ก็จะไปเป็นกำลังใจตลอดไปค่ะ เรารักมาริสาริสา เย้
พร้อมเปิดตัวศิลปินทั้ง แปด ด้วยเพลง หัวใจไมค์ทองคำ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงดังกระหึ่ม จากนั้นทุกคนก็ปล่อยให้เอ อยู่สร้างความคึกคักด้วยเพลง ไอ้อ้วนอกหัก แฟนๆต่างพากันลุกขึ้นเต้นอย่างสนุกสนาน
ไม่มีใครรักไม่มีใครมาสนใจ ขนาดแฟนเราก็ยังมาทิ้งเราไป ดูดูมันทำกันได้ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้
ไฮไลท์ในงานนี้ถือว่าพิเศษกว่าทุกๆที่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าหนุ่มพันธุ์จักรพันธ์ได้นำซิงเกิลใหม่ล่าสุด สถานีระกำ และร้องเป็นที่แรกมาฝากทางแฟนเพลงชลบุรี
อยุธยาบ้านมาภาชี ท่าเรือลพบุรีหรือตาคลีนคร สวรรค์ ชุมแสงบางมูลนาคหรือพิจิตรไทยผิดทั้งนั้น สถานีใดกันนั้นจะยอมต่อกันหรือเธอเป็นใบ
สนุกสนานกันหลังจากนั้นก็ได้เวลาของพี่ใหญ่จอยรวมมิตรออกมาโชว์ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดคอนเสิร์ตไมค์ทองคำสัญจรเอาใจแฟนเพลงทั่วประเทศ บุกไปสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงกันมาแล้วถึงสามจังหวัดล่าสุดกับคอนเสิร์ตไมค์ทองคำสัญจรสำหรับแปดศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนำทีมโดยจอยรวมมิตรใบเฟิร์นสุธิยาหลี่ถังชลทีเออภิรักษ์ตูหลูชัชรินนัทมาริสานายคมสันและพันจักรพันธ์งานนี้นอกจากชาวชลบุรีจะได้ใกล้ชิดกับเหล่าศิลปินไมค์ทองคำแล้วยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆณลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่าน